สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้เราจะมา เอ่อ เล่นเกม เอ่อ เรามาอยู่กับเกม PES สองพันสิบสอง นะครับ ซึ่ง จะเห็นได้ว่าเป็นภาคที่ ลงตัวมากนะครับสำหรับทางโคนามิที่เขาทำมานะครับ คือ หลายคนอาจจะตอนนี้หลายคนอาจจะได้เล่น เอ่อ สองพันสิบสาม กันหมดแล้วนะครับ ซึ่งผมคิดว่า สองพันสิบสาม เนี่ยมัน เล่นยากยังไงไม่รู้นะครับ ก็ สองพันสิบสอง เนี่ยผมว่ามัน พอดีพอดีนะครับ ไม่ง่ายไปไม่ยากไปนะครับสำหรับคนที่เล่นเทพแล้วก็คลิปนี้ก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ คือจริงๆแล้วคลิปนี้ ผมจะมาสอนเทคนิคบางอย่างนะครับ ในการเล่นแมตช์เนี่ยครับ คือการเล่นแมตช์ก็คือการเล่นเอ่อ เดี่ยวๆกับบอทหรือว่ากับเพื่อนคุณนะครับ สมมุติเราเล่นสองคนนี้นะครับ แล้วเพื่อนคุณเนี่ยอยากจะคุณอยากชนะเพื่อนคุณ แบบ ง่ายๆ แบบว่าให้ชนะแน่ๆนะครับ ผมก็มีวิธีอยู่แต่ว่าขึ้นอยู่กับคนเล่นนั่นแหละ ซึ่งถ้า คนเล่นเนี่ยจัดทีมแบบตามที่ผมบอกนะครับ ก็อาจจะ ช่วยได้เล็กน้อยถึงปานกลางหรือไม่ก็มากนะครับสำหรับบางคน หรือถ้าใครที่คิดว่าตัวเองเทพแล้วก็ไม่ต้องดูนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาเล่น ผมจะมาเล่นทีมลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ย ถ้าปรับดีๆแล้วเนี่ยโหดกว่าบาร์ซ่าอีกนะครับ ก็แล้วแต่คนเล่นนะครับ แต่ผมว่าถ้าผมเล่นนะผมว่าผมเล่นโหดกว่าบาร์ซ่าอีกถ้าเล่นบอทบอทที่จะใช้ได้ผลดีที่สุดก็ประมาณพวก ซูเปอร์สตาร์เอ้ยไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์พวก top player ถึงเอ้ย professional ถึง top player นะ คือสี่ดาวถึงห้าดาวนะพูดง่ายๆทีนี้เอ่อไอแผนเนี่ยจะเล่นได้ดีที่สุดกับพวกทีม ทีมที่มันใช้พวกโยนบอลยาวนะครับ คือพวกทีมเล็กๆซึ่งยกตัวอย่างเช่นสโต๊กนะครับ ซึ่งซึ่งถ้าสมมติเพื่อนคุณเล่นสโต๊กเนี่ยนะครับ หรือคุณเจอกับบอทที่สโต๊กนะครับ คุณจัดตามเนี่ยนะครับผมว่าผมผมว่าคุณก็ น่าจะชนะได้น่าชนะได้แน่ๆนะครับ ซึ่งถ้าเล่นแบบแมตช์เนี่ยนะครับผมแนะนำให้แป๊บนึง ผมแนะนำให้คุณมาปรับนี่ก่อนนะครับ ก่อนที่ปรับอื่นไหนคุณปรับนี่ก่อนนะครับ เลือกโหมดให้เป็น top player พอนะครับ แล้วก็เวลาเนี้ยมาตรฐานคือ สิบ นาทีนะครับ แต่ว่าเกิดคุณโดนยิงแล้วคุณตามไม่ทันนะครับ ช่วงช่วงเวลาทดเวลาจะมีความหมายมากนะคุณปรับเป็น สิบห้า นาที ต่อไป injury นี้ on นะครับ เพื่อความสมจริงและไอ้ตรงนี้นะครับผมมันสำคัญมาก คุณต้องปรับปรับให้เป็น excellent ทั้งทั้งสองฝ่ายนะครับ เพื่อความไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ ส่วนลูกบอลนะครับ แล้วแต่ชอบเลยครับจะบูนะครับ แล้วก็ ไอ extra time เนี่ยไม่ต้องมีครับ คือถ้าเสมอก็โดนจุดโทษเลยนะครับเปลี่ยนตัวได้หกคนนะครับ เยอะดี ซึ่งไอ้พวกนี้มันไม่สำคัญแล้ว มันสำคัญอยู่ที่ ไออันเนี้ยกับอันเนี้ยนะครับ ซึ่งต้องปรับให้เป็น excellent ทั้งคู่นะ ที่เหลือแล้วแต่คนเลยครับ แล้วไอเนี้ยนะครับก็ได้ที่เอ่อ Match Level เนี่ยคือระดับความยากง่ายของแมตช์เนี้ย เอาเป็น Professional หรือ Top Player นะครับแล้วแต่คนชอบซึ่งผมคิดว่าถ้าใครที่ไม่ค่อยเก่งก็ Professional ดีกว่านะครับแล้วซึ่งผลแผนเนี้ยจะได้ผลมากนะครับซึ่งมันก็มีผลเล็กน้อยครับแต่อยู่ที่คนเล่นนะครับ ก็อันดับแรกนะครับเราก็ไปที่อันนี้ก่อนเลยครับก่อนที่จะมาปรับตัวนะครับไปที่ Preset Tactic หนึ่งนะครับ เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะเป็น Quick Counter ก็คือการโจมตีเร็วอยู่นะครับให้เราเปลี่ยนเป็น Possession Game นะครับก็คือการครองเน้นการครองบอลนะครับ ซึ่งเห็นว่าไอ้พวกนี้มันปรับเต็มเกือบเต็มทั้งหมดเลยนะครับยกเว้น Defensive Line นะครับ ซึ่งถ้าเราปรับเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ไอ เราจะเน้นเราจะไม่เน้นการทำประตูนะเราจะเน้นครองบอลมากกว่าซึ่งถ้าเราครองบอลมากเนี่ยไอทีมฝั่งตรงข้ามที่เน้นการโยนบอลยาวเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราครองบอลได้แล้วฝั่งนู้นไม่ได้โยนเนี่ยแทบจะทำอะไรเราไม่ได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้ตัวก็ปรับแล้วแต่ตามชอบแล้วถ้าถ้าเป็น เออคือคนเล่น PES เนี่ยนะครับจะมีอยู่สองสไตล์ก็คือสไตล์แรกจะเป็นแบบเน้นตัวเน้นทีมโหดนะครับลงตัวไอ้นี่ไปก่อนเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ภาคต่อไปสองนี้ โจโคยังอยู่ลิเวอร์พูลนะครับซึ่งถ้าใครเน้น สูตรนี้ก็ลงตัวโหดมานะครับซึ่งเน้น status ไว้ก่อนนะครับ ใครค่า status เยอะก็เอาลงนะครับใคร ใคร status น้อยก็เอาออกนะครับมันก็จะมีประเภทนี้อยู่นะซึ่งผมไม่ใช่ประเภทนั้นนะครับแต่ผมจะเอามาไม่รู้ คือประเภทนั้นอ่ะเป็นประเภทไว้ ยังไงเล่นแบบเอามันนะสะใจแต่ถ้าเกิดใครเล่นสมจริงเหมือนกับเหมือนกับ ในในชีวิตจริงของลิเวอร์พูลนะครับผมว่าเราน่าจะเข้าถึงจิตวิญญาณของมันนะครับโอ้โห ครับ ซึ่งเป็นผมนะครับผมจะปรับเป็นเอ่อ ให้สเตียริงเลยนะครับมาเล่นแทนปีกซ้ายนะครับส่วน ทางขวาผมให้เป็นดาวนิ่งนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าสเตียริงเนี่ยนะครับถ้าดูบอลหรือว่าดูจากค่านี้นะครับ speed ของเขาเนี่ย ดูจาก top speed นะครับแปดสิบห้าซึ่งถือว่าสูงมากนะครับถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับกองหน้าอย่างอุ๊ยกดผิดโทษถ้าเทียบกับกองหน้าอย่างหลุยส์ซัวเรสนะครับผมว่า speed เขาเนี่ย ถือว่ามากกว่าซัวเรสอีกครับดูจากค่า top speed นะครับ ก็สเตียริงเนี่ยถือว่าเร็วมากก็เอาไว้เป็นจรวดทางฝั่งซ้ายนะครับส่วนสจวตดาวนิ่งนะครับก็ไม่ค่อยเร็วนะครับแต่ว่าเอาไว้ทำไมฝั่งขวาเพราะดาวนิ่งเป็นคนถนัดซ้ายผมว่าเอาไว้ทางขวาเนี่ยนะครับเพื่อที่จะได้ล็อกตัดเข้ามาในนะครับแล้วจะได้ใช้เท้าซ้ายเนี่ยกดยิงประตูนะเพราะว่าดาวนิ่งถือเป็นคนที่ยิงคมคนหนึ่ง ส่วนกองหน้าก็เป็นหลุยส์ซัวเรสเนี่ยนะครับ เวลาวิ่งเขาก็ชอบเอาฟันออกมาข้างหน้านะครับ <laughs> หลอกหลอกหลอกครับ ต่อไปปีกซ้ายเอ้ยไม่ใช่ปีกดิแบ็คแบ็คซ้ายนะครับผมว่าเอาเจมส์จอห์นสันกับโจเซ่เอลิเก้นะครับส่วนกองหลังสองคนแน่นอนครับเป็นแอคเกอร์กับสเกอร์เทล ซึ่งถ้าเล่นแบบนี้เนี่ยปีกอาจจะมีบทบาทมากนะในการเข้ามาในแดนกลางก็ปรับให้มันสูงไว้ส่วนมิดฟิลด์นะครับผมเลือกเป็น โจเอเลนนะครับก็คือโจเอเลนเนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็น ซี เอ็ม เอฟ หรือว่า Center Midfield นะครับผมขอแนะนำให้ผมผีแวะผมขอแนะนำให้ เปลี่ยนเป็น เอ่อ Defense Midfield นะหรือ ดี เอ็ม เอฟ นะครับ เพราะว่าเพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นมิดฟิลด์ตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งถ้าเลยซึ่งโจเลนเนี่ยมีความสามารถในการเปลี่ยนเกมนะครับ จากรับเป็นรุกส่วนเจอราร์ดนี้เราต้องเอาไว้อยู่แล้วนะครับ เพราะเป็นกัปตันทีม แล้ว อีกคนหนึ่งที่เป็นมิดฟิลด์คือลูคัสนะครับ เราจะไม่ให้เราจะไม่เน้นให้ลูคัสยิงนะครับ เพราะว่าลูคัสเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวตัดเกม หรือว่ามิดฟิลด์ตัวคือถ้ามีลูคัสกับโจเลนเนี่ยแดนกลางก็เป็นของเราแล้ว ยิ่งมีเจอราร์ดอีกก็ ก็ก็น่าจะมีการอันนี้ที่ดีขึ้นนะ ส่วนตัวสำรองที่ผม ที่ที่ เวลาที่จะเปลี่ยนตัวสำรองได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือช่วง ช่วงเลยเจ็ดสิบนาทีไปแล้วนะครับสำหรับขึ้นอยู่กับว่าเรานำอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเรานำอยู่เนี่ย เวลาที่เราจะเปลี่ยนตัวนะครับ ก็คือตั้งแต่ หกสิบห้า นาทีจนถึง เก้าสิบ นาทีนะครับ เราเปลี่ยนตัวได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดเนื่องจากการที่เราโดนกดหรือว่าโดนนำนะครับ ซึ่งถ้าโดนนำลูกนึงเนี่ย ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็รอไปจนถึงประมาณ หกสิบ นาทีก่อนค่อยเปลี่ยนนะครับ หรือถ้าเกิดเราโดนนำเร็วสองลูกขึ้นไปตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนแต่ครึ่งหลังเลยนะครับ ดูยังไงว่าจะควรจะเปลี่ยนใครดีนะครับ มันจะมีค่าสีเขียวเนี่ยครับ เราสีเขียวอยู่อย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราเล่นไปเนี่ยแล้วเราสีเขียวๆเนี่ยของใครต่ำสุดก็แนะนำให้เอาคนนั้นออกนะ เพราะว่ามันเป็น ความเหนื่อยของแต่ละคนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะและโอกาสด้วยนะครับ ส่วนสนามนี้ไม่มีผลแล้วครับ ก็เลือกแรนดอมไปก็ได้นะครับ ส่วนอากาศใครชอบไงก็ปรับเอานะครับ ชุดก็เหมือนกันนะครับ ชุดนี้ไม่มีผลนะครับ โอเคครับ ที่เหลือก็กดเล่นตามปกตินะครับ ซึ่ง ถ้าใช้สูตรนี้แล้ว ผมว่าน่าจะชนะบอทที่เล่นสโต๊กได้นะครับ คือสมมุติเล่นมาสเตอร์ลีกเงี้ย แล้วไปเจอสโต๊กเงี้ยนะครับ ก็ ถ้าใช้การเล่นคล้ายๆแบบนี้หรือว่าแบบนี้นะครับ ก็จะมีโอกาสชนะนะครับ แล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับคนเล่นด้วยนะครับ แต่ผมว่า เออยังมีอีกอย่างหนึ่งลืมไป นะครับ เป็นการตั้งลูกตั้งเตะนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ ซึ่งถ้า ถ้าจะดูได้ก็ดูได้จากค่านี้นะครับ ก็ว่าใครเตะได้ดีไม่ดีอะไรยังไง ก็เปลี่ยนได้นะครับ ซึ่งผมว่าจะเปลี่ยนไปตามความชอบของแต่ละคนนะครับ คืออันนี้ไม่จำเป็นต้องทำตามนะครับ ก็ คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ถ้าเกิดกดคลิกออฟไปก็จะเป็นการเล่นนะครับ แต่ผมจะคงไม่คงจะไม่เล่นให้ดูนะครับ เพราะว่า นี่เป็นแค่แนวทางเฉยๆนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าผมจะมาสอนเล่น เอ่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ติดตามกันได้ต่อไปครับ วันนี้ก็บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ
Oh, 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 oh. Why'd you have to go away from home, me love? Hey! Oh, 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 oh. Why'd you have to go away from home, me love?